กับช่องลัตตี้ขายฟอร์ดที่โชว์รูมฟอร์ดพระราม5นั่นเองค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะน้องรัตก็จะพาพี่ๆทุกท่านนะคะ มาพบกับรถส่งมอบนะคะของเรานั่นเองค่ะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะหล่อเด่นและเห็นมาแต่ไกลมากๆเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มี wrap สีส้มเพิ่มเติมพิเศษนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆค่ะสำหรับรุ่นด้านหลังน้องรัตนะคะ นอกจาก wrap แล้วชุดแต่งเต็มรอบคันจริงๆนะคะ เป็นรุ่น Ranger นะคะสปอร์ต 2.0 ลิตรเทอร์โบ 6 สปีดค่ะ ภาระค่าตัวน้องอยู่ที่ 999,000 อันนี้ราคานะคะไม่ตลกนะคะ ราคา 999,000 บาทค่ะ ราคาน่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ และเครื่องรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ 170 แรงม้า 405 นิวตัน สามารถลุยน้ำนะคะ ได้สูงสูง 80 เซนกันเลยทีเดียวค่ะพี่ๆขานะคะและรุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเดิมๆก็หล่อมากอยู่แล้ว และคันนี้ wrap เพิ่มและแต่งเต็มรอบคันหล่อมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องรัฐจะพาพี่ไปชมนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะ แต่งอะไรบ้างและท่านใดนะคะ ชอบดีไซน์การตกแต่งแบบนี้นะคะ save คลิปนี้ไว้เลยนะ หรือว่า capture หน้าจอไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวทักหาน้องรัฐนะ โปรโมชั่น wrap สีแบบนี้นะคะน้องรัฐแถมให้เลยนะพี่นะนะคะ ท่านใดอยากได้ wrap สีไหนแจ้งได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นอกจากการ wrap แล้วนะคะที่น้องรัฐบอก นะคะสำหรับรุ่นนี้ลูกค้าเลือกเป็นเฉดสีนี้นะคะ wrap สีส้มรอบคันแบบนี้น้องรัฐแถมให้นะ บอกเลยว่าหล่อมากๆงานจริงคือแบบเกรดเพชรเกรดพรีเมียมเลยนะพี่นะนะคะ ดูแลให้แบบด้วยช่างมืออาชีพนะคะ ในการติดตั้งแบบเลยว่างานจริงหล่อมากๆเลยนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งตัวนี้เลยนะคะอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ใส่ให้เลยเป็นสีดำแบบนี้นะคะทำให้ฝากระโปรงดูเด่นและมีมิติ และนอกจากอะคริลิกนะคะ นี่เดับมาด้านบนนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะทรงเตี้ยแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆ และก็ไม่ได้บังทัศนวิสัยในการขับขี่ด้วยนะพี่ๆนะ ตัวนี้เป็นทรงเตี้ยนะคะ สวยมากเลยค่ะทำให้ฝากระโปรงดูโดดเด่น แล้วก็ไม่เรียบเกินไปนะคะสำหรับชุดแต่งด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวชุดแต่ง Victor V2 นะคะ ในเซต Victor V2 นะคะ ก็จะมีนี่เลยกระจังหน้านะคะ เป็นแบบ Victor นะคะ มาพร้อมกับแถบสีส้มแบบนี้นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ และเพิ่มนะคะ2แถบนี้นะคะ หล่อมากๆ แล้วก็พร้อมกับตัวไฟ 3 จุดสีขาวนะคะ เลือกสีได้เลยพี่นะ และตัวนี้มาพร้อมกับม้าทองนะคะ นี่เลยให้ความหรูหรามากๆเลยค่ะสำหรับตัวกระจังหน้านะ และตัวนี้นอกจากสวยงามแล้วนะคะ ใช้งานได้จริงนะพี่นะ แล้วก็ตัวนี้ระบายอากาศมากด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นตัวกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ นี่เลยนะคะดวงไฟของเราเป็น LED ทรง C clamp แบบนี้นะคะส่องสว่างแถมไม่แยงตาเพื่อนด้วยนะคะ และด้านล่างนะคะจะเป็นตัวนี่ไฟตัดหมอกนะคะ สามารถใช้งานได้จริงไม่แยงตาเพื่อนด้วยนะคะ และตัวด้านล่างนะคะ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตของเจ้าตัววิกเตอร์นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็ wrap สีส้มมาให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ตัวรถดูหล่อและมีมิตินะคะ นี่เลยนะคะ ใส่มาให้จัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันนะคะ ด้านหน้าว่าหล่อแล้วเดี๋ยวด้านข้างหล่อเหมือนกันนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะนี่เลยนะคะคันนี้นะยกสูงเพิ่มขึ้นมา 2 นิ้วนะพี่ๆนะนะคะ ตัวรถเดิมๆสูงอยู่แล้วตัวนี้ยกเพิ่มอีก 2 นิ้วนะคะ หล่อมากๆนะคะ ตัวนี้ของเราดูแลให้หมดเลยนะพี่นะ แล้วก็มีใส่นี่เลยนะคะ นี่มีโช้คปีกนกอะไรด้านในให้ด้วยนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ สีแดงด้านในเลย